วงยอบ
ตรงมาร์คเหลืองอยู่
เจอป่ะพี่
เจอปะ
มา
ของเรา
โอ้โหคงแบบอยู่คอนเลยอะคอนบาระเบียง
กลางระเบียงวะกลางระเบียงอีกอยู่ไหนปะ
เการะเบียง อาคารกาว่าพี่หก
กราฟไหนตามกราฟเลย
ไป
ไม่จังเลย
ไปมอนไประเบียงกูอะ
ได้ ได้เลยพี่
มึงเล่นระเบียงทนายสองคนก็ได้
ไม่เห็นรถจอดเนาะ
กูมีรถสอง
เนินหน้า
เฮ้ยรถมาเพื่อนระวัง
คันนะ
อยู่ทุนายอะ
ไปละก็เดี๋ยว
ต้องเติมปะ
ไอ้มึงได้ยิงก่อน มาพี่มา
เอา
เติม
เติมไปเติมไปเติมไป
ตัวเลยเพื่อนระวังกวางนี่
ตัวเดียวนะที่ฝั่งนู้นอะ ตรงนี้โทษ
พี่ฉีกขวายิงฟรีปะ
ไม่ทิมเลยพี่แบ๊บ
อย่าเพิ่งฉีกอย่าเพิ่งฉีกคนเยอะคนมันเยอะคนมันเยอะ
เพื่อนมาเติม
เต็มเลยเต็มเลย
สามตัว
มึงปล่อยบ้านนะก็ได้นะเว้ยถ้ามัน3ตัวแล้วอะ
น้องหนึ่ง
สวยงั้นต้องทำละ3-2ไหวนะ
ทะเบียนตัวหนึ่งโทร
พี่มาอยู่
น้องสอง
เอาอีกเอาตัวให้เลยดิ
สวยเออตัวเดียว
มาดิไปกูเดิน
เดี๋ยวขวามาชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
ในบ้าน
หมด
วัดเหี้ยอะไรขนาดนี้เนี่ย
โอเคสวย แค่นั้นอะ
วาร์ปมากเลย
เบาเบาเบา
เฮ้ย reset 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 กลับมายึด position เก็บของแล้วกลับมายึด
ผมต้องกลับไปพื้นที่เดิม
position ของตัว
โคตรหนัวโคตรเนียไอตะวันม่วงอะไรเหี้ย แบบเดิมเลยอะ
แหลกสัตว์เลยอะ
ก็ดูบ้านระเบียงผมให้หน่อยดิคนเข้ายัง
ความนิ่งเป็นบ้านความเรา
ไม่เห็นอะ
บักกี้ผมจอดรถคันหนึ่ง
โหตัวนี้รถเล่มมาพี่อ่ะ
สี่คันอะ มึงดูดิ เอาออกดิพี่จะเก็บไม่ได้ เฮ้ยขวดน้ำมันเยอะด้วย
ที่จอดไว้ข้างนอกมา
ขอบคุณเด้อ
บังเกอร์บอกกับพีพีนะ
ตอนนี้ต้องระวังทะเบียนนะ
มีคนขึ้นเขาแล้วมีคนขึ้นเขาแล้ว
เตรียมรถออก ใช่ใช่
เห็นละ
มาฟ้า
เก็บของอยู่แม่งซัดเลยอะ
ระวังด้วย
ข่าวบ้าฟ้าเหรอ
ใช่
เออ
ไม่รู้ว่าใคร
เขาเนาะ
เฮ้ยน้อง
แตะได้นะเว้ย
ข่าวเนาะ
เอาปะ
แปะเลยแปะเลยแปะเลย
แต่
มาดิมาดิ
แตะเขาได้
น็อกสอง
ยิงสอง
เดี๋ยวกูทีมให้เล่นบ้านคนนึงเล่นบ้านคนนึงเล่นบ้านคนนึงทีมให้
ตรงไหนวะพี่ มาเล่นบ้านกันได้เพื่อน
เออเดี๋ยวเล่นให้เดี๋ยวเล่นให้เดี๋ยวเล่นให้
อยู่หลังเนินนะ เดี๋ยว
ค้ำหน่อย
ทำจากมุมนี้ให้อยู่มันเติมจากฝั่งพี่ไม่ได้
เฮ้ยมันมีตัวไกลซ้ายระวัง
เฮ้ยฝั่งนี้
ไอ้มันชุบแล้วชุบแล้ว ถอยกัน ชุบแล้วนะ
กลับมาได้ปะ
งั้นถอยกลับได้นะ
ยิงไล่ให้อยู่อ่ะ
เดี๋ยวผมเล่นฝั่งตามมอ
ไปโดนนั้นหนึ่ง
เดินขึ้นมาเอากูค้ำบนเขาไว้หน่อยค้ำบนหัวหน่อย
ปั๊มอยู่
ค้ำอยู่
มึงไม่เห็นเหรอวะ ไอ้บอล
ต้นไม้เป็นบังนะ
แล้วกูกลับมาละ
ไม่เป็นไรผมไหวพี่ แค่ตัวเดียวตัวท้ายแล้ว
เหลือตัวนึงม่อนไปเติมดิม่อนไปเติมเลยนะม่อนไปเติมเลย
เออ เล่นจะฝั่งหนูได้อยู่ฝั่งหนูได้ เอาไปเพื่อน
ไปเติมกูฟังเขาฮะ
ฟังเขาซ้าย
สอง
สวย
เหลือตรงนี้ตัวนึง
ไม่เลี้ยวขวาพี่ระวัง
ตรงไหนวะเพื่อน
ขวา
ตรงมาร์กเหรอ
เจ็บมาก
ตัวซ้ายออก
น็อกน็อกน็อก
น็อกแล้ว
เออเดี๋ยวเขาซ้าย
หัวตัว
เหลือตัวซ้าย
ออกวะพี่โฮ
วงเล็กกันนะ
ตัวซ้ายอย่างแรกแตกนะ
ที่ไหนวะ
นี่ทางขับทางนี้พอละ
อยู่หลังรถ
พอละคุมแล้ว
พอ ดีนะ
อยู่หลังรถดาเซียปิดให้หน่อยได้ปะ
วิทยา
มุมนั้นนะเห็นปะ
ตรงไหนวะพี่
นี่ไงไอ้เหี้ยแม็ก50
ไปปิดฮะขับไปปิดฮะ
คุย
ซื้อได้ปะล่ะน้อง
เอ็มซีอ่ะ
หลังรถดาเซียพี่โก
ตอมอไม่มีคนนะเอ้ยมูมาตอมอดิมาเล่นตอมอเลย
โอเค
เฮ้ยเหมือนมันมาจอดเขานี้วะพี่เห็นบักอะ
เฮ้ยกูบักพี่ไอ้เนี่ย
ไปตอมอเพื่อนรีบไปตอมอ
มาเล่นตอมอเล่นตอมอ
เอ็มซีตายเอ้าอ๋อ
กูซ้
ตาม
ระวังนะเว้ยน่าจะอยู่เขานี้แหละผมว่ามาฟ้าเห็นบักอะ
ปล่อยเลย เล่นแค่ตอมอเบียร์ปล่อยมันเลยน้อง เบียร์เล่นฝั่งนี้ได้นะสะพานน้ำฝั่งนี้
ำฝั่งไหนวะข้างล่างอะเหรอ
เออข้างล่างอะทางมักส้มเล่นได้เลย
เล่นมาร์คส้มผมไปเล่นเนินดีกว่าพี่โก
เนินไหนไกลไปเนินอะ
วีพีตายหนึ่ง
ไม่ไกลพี่เนินข้างหน้าเนี่ย
อีโอนาย
เออเล่นเลยงั้นอะอยากเล่นเล่นเลย
อ๋อพี่เต้มากับ VPE มันว่าน้ำกันมาเปล่า
เอ้ยสโมคขึ้นตรงนี้ บ้านบวกกัน
โอเคเล่นกันไปเลย เล่นฝั่งเราทำให้
มันเตรียมรถพร้อมออกเลยนะเผื่อรถฮอปวนมาทำ
อืม
เดี๋ยวกูช่วยมันเล่นริมเลเพื่อน ช่วยคอร์สกับมึงอะ
เบียร์ยูตายสองเบียร์ยูหมด
Marked a location.
เห็บชาแดกมือวิสั่ง
ไม่เห็นแล้วนะไม่พี่หลัง
รอ
ตรงนี้บวกกัน
เล่นไว้เล่นรอ
เราดูอยู่
กูเปิดบ้านนั้นได้เลย
มันไม่ทำ รับนะ
มาเติมกูก็ได้เพื่อน
กูไม่น็อก
อืม
เบียร์ชุบน้องหน่อยไม่ต้องมึงเล่นตรงนั้นไปมึงเล่นตรงนั้นไป
วงกูได้วงกูได้
โอเคผมเล่นช้านะ
บอล
ตรงมันไม่มีใครแล้วนะพี่ฝั่งมันอะผม
รอปิดวง
มี
ใช่
ดู
คนมาบนหัวกู
มันไม่มีใครข้ามมาได้แล้ว
มันอยู่
ก็รอปิดไปรอเล่นให้ชัวร์ๆมึงอยู่ฝั่งนู้นมึงค้ำจากซ้ายได้ไง
นอกวงหมดแล้ว
เล่นไปก่อน มุมมึงจากตรงนั้นค้ำซ้ายเพื่อนได้ไหมเนี่ยค้ำมาร์คส้มได้ไหม
ได้ได้ได้
เออแค่นั้นแหละ บนนี้รถใครวะมักกี้อะเบียร์
รถมา
มีรถมาจอดนะมีรถมานะ ใช่เบียร์
บนหัวเหรอ
ใช่ใช่ smoke ขึ้น มึงน่าจะกดฟรีนะ
ในร่องกันดีนะผมกดดันนะ
มี smoke ขึ้นนะระวังพี่ค้ำให้ได้
ตอนแรกมันมีเสียงมันขับมา
พี่ช่วยมองได้อยู่สวย
หมด
ใครวะน่ะ
ไม่รู้บ้านน้ำไปเคปะ
ไปบ้านจอด
บ้านไหนระเบียงเหรอ
สอง
เดี๋ยวปิดให้
บ้านเป็น MSC
ABC เกม11
MSC ปลอม
ยังเหลืออีกนะ มันสโมกออก
อุ้ย เหี้ยจับน็อก
ไม่น่ามีแล้วนะ มันข้ามมา
ข้ามไปแล้ว
ไม่ถ้าไม่มีก็ขยับ
ยากแล้วอะ
กูน่าจะน็อกวะ
มาเล่น
เดี๋ยวผมชุบเอง
อืม
ไม่รอเลย หมด
มีตัววิ่งริมน้ำว่ะ
ไอ้เน็ตใคร
มาหาพี่
ริมน้ำไหนวะพี่
อ่ะพี่เบียร์
ข้างบนมัน
ริมน้ำพี่เหรอ
ตัวที่ยิงพี่อะ
เดี๋ยวไหวอยู่แล้วมั้งเออใช่
ตายเลย บ้านจะออกนะเล่นแปะเห็ดได้
ตรงบักกี้นี่หมดแล้วใช่ปะ
เล่นตอนก็ได้มอนปิดดูซ้ายไว้ดูทางซ้ายไว้
หมดแล้วบักกี้หมดแล้วแต่มีตัวหนึ่งอยู่ตรงข้ามกู
บ้านระเบียงออก
บ้านระเบียงออก
แค่ละ
จะระเบิดด้วย
ไปไหนแล้ววะ
ไม่ร่วงวะ
ไม่รู้
ตายหมดตายหมดตายหมด
มีคนวิ่งอยู่บนเขาพี่เบียร์เห็นปะ
มาโดนใครไม่รู้ยิง
เดี๋ยวพี่หามุมอยู่
ต้นไม้นี่
ไอ้ตัวนั้นน่ะยิงพี่
บักกี้ซ้ายของใครอะ
อะไรเพื่อน
บักกี้ซ้ายถ้ายิงกูมาจากไหนวะ
เนินบนเนินบน เนินไกลเนี่ย
มองไม่เห็นเลย
ใครมีกระสุนเขียวเยอะปะ
เหลือ100นึงอะ
ไอ้เนี่ยเนินหน้าที่มันมาแปะเนี่ยหน้าทำจัดเลยวะ
มันมีขวาค้ำอ่ะตรงเนี้ย
เออมันมีขวาไกลอ่ะดิ ดูซ้ายบ้านได้นะพี่
อินฟินอินฟิน เคยมาขับรถมา
ไม่ได้กลับมาเล่นวะ
ผมเข้าวง
ต้องรอขวาเคลียร์ก่อนนะถึงจะเล่นได้ ขวาข้างบน
มา ไปเล่นซ้ายต่ำตรงนี้เล่นซ้ายต่ำตรงนี้มาก้มพี่ ไม่มีคนดูหลัง
วงเราวงเรา
วงอยู่นะแต่เล่นซ้ายต่ำ
วงเรานะ
เล่นซ้ายต่ำปิดซ้ายต่ำไป
ขวาต้องมานะพี่กันขวากันดี
พวกมึงเล่นกันสองคนนะ
ขวามันจะตีอะดิไปแพ็คฝั่งหนูได้ปะ
เดี๋ยวพี่แพ็คให้งั้นมอนไปรอเอากระสุนเขียวมาแบ่งพี่หน่อยพี่มี 40/8
เออมันจะตีอ่ะเดี๋ยวมันจะมาตีตีผม
ขวามันจะต้องมาตีเรานะ
ไปแปะเลยไปเล่นกูเล่นให้
มาแล้วนะ ขับบักกี้มานะ
ข้ามมาไหน
เนินหน้าพี่
ใช่แล้วแล้วมาพี่เหล่าวะกี้ ไม่สาย
ไอ้เหี้ยให้บนเขาครับ
ระวังซ้ายเปิดมอนสมมติปิดซ้ายเล่น
ลงบ้านซ้ายนะ
อืม
กูโคตรแหลกเลยวะเครื่อง
มันขับถอย
ขับบักกี้ออกแล้วตัวหน้า
โคตรร้อน
ขับออก มีคนมาแปะเนิน
น่าจะมีคนมาแปะในซ้าย
ตัวขวาตรงสโมกก็ยังอยู่ปะ
อยู่พี่อยู่เดินข้ามมาแล้วตัวหนึ่งอ่ะเดินข้ามมาแล้วพี่เบียร์
พี่ดูตัวอยู่
อยู่เนินหน้าผมเห็นแล้ว
พี่เห็นแล้วตัวไกล
ตัวก็ไอเฮง
ในร่องหน้านี่มีนะ มาร์คส้ม
โอเคพี่
เนี่ยแถวมาร์คส้มไหม
ไม่น่ามีอยู่แถวสโมกอะแถวสโมกหน้าผมอะ
เฮ้ยเห็นละ
มีเนินหน้ามีอยู่
กูเห็นละ
อืม
แต่มันไกลว่ะสองตัว
โชยตรงนี้ตัวหนึ่ง
โอเคพี่
ที่ไม่น็อกได้ไงวะ
ผมไปรวมนะพี่เบียร์ตรงนั้นอะ
ใช่ทำไมพี่เหม็นมันออกวะ
ไปแล้วไปแล้ว
นี่บัก
ไม่เห็นแล้ว
บ้านออกมาแล้วนะตีกับเนินอยู่
เออ มาที่สมองก่อนเล่นเลยเล่นเลย เน็ตหมดแล้ว
เขาใช้ option กับเราเยอะมากเลยนะ
พี่ก็หมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวรอบีบให้เขาเล่นยากเว้ย
ซ้ายน็อกซ้ายน็อก โอ้พี่เห็นแล้วตัวหนึ่ง
ที่แถวสโมกซ้ายเลย ฟังอยู่หลังรถอะ
รถ
โฟกัสอินฟินก่อน
เห็นไฟออกไปจากตรงนี้มันไฟ
แต่ว่าเขากระโดดอยู่หน้ามึงอะเพื่อนระวัง
ไอ้ขวาบนหน้ามึง เออนั่นแหละที่กูมาแล้ว
อุ้ยเหี้ย ยิงไม่เอาเลย
ฟังกูนะเดี๋ยวข้างหน้ามึงอะทางขวามันจะต้องบีบให้ลง
ตัวน็อกเจ็บหนัก
ซ้ายเว้ย
กูเนตเพื่อน
เนื้อขวาบนมีโทนี่ระวัง
เออ ตัวระเบิดน้อง
ไป
มีตัววะ
ตัวบักกี้เจ็บนะ
มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งขวาบนอ่ะ
โอ้โหแม่งนอนยิงกูไอ้สัตว์ อย่าขึ้นสูงเยอะนะ
น็อกหนึ่ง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 
น้อยหนึ่งน้อยหนึ่ง
เดี๋ยวหลังบักกี้
หมดปะ
เดี๋ยวหลังบักกี้
เจ็บมากเจ็บมากเมื่อกี้หมด
หมดหมดหมด
สวยสวยมาชุบกูคนหนึ่งวนมาชุบกูคนหนึ่ง
สวย
มันไปจุดหน่อย
ได้
อย่าขึ้นสูงเยอะนะ ข้างล่างยิงได้แต่เรากดหัวฟรีแล้วกันเถอะ
ข้างล่างในหลุมน็อก
18
วงหลุมวะ
กูต้องเก็บลูกเขียววะตีหลุมได้ป่ะตอนนี้หลุม
รอ reset ก่อน
รอ เดี๋ยวเราทำจากซ้ายได้
มี 30วิ
บ้านมันก็ยังมีเว้ย
พี่โคก็ตีเสร็จอะ
ม่อน มึงเห็นตรงเนินนี้ไหมเนินมาส้มอ่ะมันจะมีอยู่ไม่แน่ใจว่าตัวหนึ่งหรือสองตัวว่าตรงต้นไม้อ่ะมึงขับรถลงไปเล่นตรงนั้นได้แล้วกด
อ่า
พี่เบียร์ต้องเอารถเอาลงไปแปะน่ะ
ค้ำให้
ได้ได้
เออเรา ลงหลุมเลยดีป่ะโถ
รอจังหวะ รอจังหวะรอจังหวะรอจังหวะ
ล็อกหน่อย เออ รอลงก่อนแล้วกัน
ไปม่อนลงไป
พี่เบียร์มา
สโมกสโมกโทสโมก
ต้นไม้ที่พี่บอก
ไม่มีพี่ขึ้นมาขึ้นมาขึ้น มา
ตรงนี้
ถ้าไปช้าเดี๋ยวตาย
ตรงนั้นเหรอ
แปะหลุมมัน
เฮ้ยโอ้กูน็อก
อ่ะ
แปะไปเลยแปะไปเลยอยู่รั้วบ้าน
ไปหลุมไปลองไปลองไปมีคนโทรขวา
ขวาพี่
เจ็บแล้ว เจ็บมากนะตัว
ตามหมดตามหมด
สวย
ม่อนเหลือบ้านเฮ้ยตรงนี้ดันมาชิด
เออดูอยู่
เล่นก่อนพี่เบียร์ผมเล่นก่อน
เดี๋ยวแล้วโทนี่
เหลือแค่สองตัว
ตัวหนึ่งตัวเดียว
งานนี่เพื่อนดูขวาดูขวาให้ดูขวาให้
Get in the car.
เออดูซ้าย
ผมจะเล่นนะ
หลังเนิน
แค่สองตัวนะ รีเซ็ตได้นะ
ดูขวาซ้ายข้ามมาข้ามมา
มันมีตัวอยู่ซ้ายกำแพงบ้านตัวหนึ่ง
รีเซ็ตดิกูจะกดดันมัน
มันต้องมาแปะตรงนี้เซฟ
อ่าได้ ดูข้ามดูซ้ายหน่อย
เสียงหลุมขวาหน้าเดินตัวเดียว
ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่
มีตัวหนึ่งหลังเนิน
ซ้ายไม่มานะ
เล่นคนเดียวนะเว้ยเพื่อน
วิ่งมาแตะกูได้ปะ
ดูแล้ว กูอยู่นะ
ดันเอาสโมกตัวหนึ่ง
น่าจะนอนอยู่ในสโมซ้ายตัวหนึ่ง
มันน่าอยู่แถวฝั่งนู้นเออใช่ใช่ใช่ผมว่างั้นนะ
ช้าได้เดี๋ยวเรา regroup เสร็จมาก่อนนี้นะ
โดนสโมกโดน
เจ็บปะดู
ตายแล้วตายหนึ่งหนึ่ง
สวยน้อง
เออเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวซ้ายอย่างเดียว
เหลือซ้ายปะ
ไป
เดิน
เดี๋ยวเนินบนเนิน
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ระวัง
เจ็บมาก
หมด ปะ
หมด
สวยแค่นั้น
แล้วกูกดไป10 คิวอย่างเงี้ย11 คิวดิไม่10